you uh -huh. เราจะมาเรียนเรื่องการผันวรรณยุกค,ค่ะคนเก่งพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะนักเรียนเคยสังเกตไหมคะว่าคำในภาษาไทยมีเครื่องหมายที่เรียกว่าวันวรรณยุกกำกับอยู่ด้านบนของคําซึ่งตัววรรณยุกนี่เองค่ะที่ทำให้เวลาเราอ่านออกเสียง แล้วเกิดเป็นเสียงสูงสูงต่ำต่ำ,ตำแตกต่างกันแล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าวันในยุคในภาษาไทยมีอะไรบ้างถ้าไม่ทราบไม่เป็นไรคะ่ะวันนี้เราจะมาหาคำตอบไปพร้อมๆกันคะ่ะแต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับวรรณยุกต์ในภาษาไทยเรามาทบทวนความรู้กันก่อนนะคะ เด็กๆยังจํากันได้ไหมคะว่าเสียงสระในภาษาไทยมีกี่เสียงเก่งมากค่ะเสียงสระในภาษาไทยมีอยู่ด้วยกัน32เสียงเรามาทบทวนเสียงสระไปพร้อมกันอีกครั้งนะคะเด็กๆอย่าลืมนะคะว่าตาดูดูที่ตัวหนังสือหูฟังฟังคำที่คุณครูออกเสียง แล้วออกเสียงตามค่ะไม่ยากเลยนะคะถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะอะอาอีอีอืออืออ,อ,อ

เอียเอือเอือเออเอออัมไอไอเอาหรือหรือลึ ลือทบทวนความรู้กันไปแล้วตอนนี้ก็ได้เวลาของการเรียนรู้วรรณยุกต์ในภาษาไทยกันแล้วล่ะค่ะวรรณยุกต์ในภาษาไทยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด5เสียง4รูปตามตารางดังต่อไปนี้ค่ะเสียงสามัญซึ่งเป็นเสียงปกติไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะเสียงเอก เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์เอกเสียงโทเขียนแทนด้วยวรรณยุกตโทเสียงตรีเขียนแทนด้วยวรรณยุกตตร,แววตรีและเสียงจัตวาเขียนแทนด้วยวรรณยุกต์จัตวาค่ะแล้วเด็กๆสงสัยไหมคะว่าวรรณยุกค,คืออะไรถ้าอย่างนั้นเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยค่ะวรรณยุก คือเครื่องหมายที่เขียนไว้ด้านบนพยัญชนะต้นของคำเวลาที่นักเรียนเขียนคำหนึ่งคำด้วยวรรณยุกต์ที่แตกต่างกันจะทำให้คำนั้นๆเกิดเสียงสูงต่ำและทำให้มีความหมายแตกต่างกันยกตัวอย่างเช่นคำว่าปลาคำนี้เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าไม่มีเครื่องหมายอะไรด้านบนพยัญชนะต้น ของคำนี้เลยค่ะแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่มีวรรณยุกต์นะคะคำว่าปลาแม้ว่าจะไม่มีเครื่องหมายวรรณยุกต์แต่มีเสียงวรรณยุกต์ค่ะนั่นคือเสียงสามัญซึ่งปปลาเป็นอักษรกลางเมื่อประสมกับสรระอาที่เป็นสระเสียงยาวทำให้ไม่มีรูปวรรณยุกต์นั่นเองค่ะ คำว่าปาหมายถึงการคว้างปลาสิ่งของถ้าเด็กๆเกติมไม้เอกด้านบนพยัญชนะต้นของคำว่าปาหรือตัวปลอปลาแบบนี้คำว่าปลาก็จะเปลี่ยนเสียงเป็นคำว่าปาและเปลี่ยนเป็นอีกความหมายทันที คำว่าป่าหมายถึงสถานที่ที่มีต้นไม้ภูเขาและสัตว์แต่ถ้าเด็กๆเ,เปลี่ยนจากไม้เอกเป็นไม้โทด้านบนพยัญชนะต้นคำว่าป่าก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่าป้าคำว่าป้าหมายถึงพี่สาวของคุณพ่อหรือคุณแม่ ต่อไปถ้าเปลี่ยนจากไม้โทเป็นไม้ตรีจากคําว่าป้าก็จะเปลี่ยนเป็นคําว่าป้าคําว่าป้าหมายถึงคาใช้เรียกคุณพ่อในบางภาษาและสุดท้ายถ้าเด็กๆเ,เปลี่ยนจากไม้ตีเป็นไม้จัตวาจากคําว่าป้า ก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่าปา้าคำว่าป้าหมายถึงคำใช้เรียกคุณพ่อในบางภาษาค่ะเด็กๆเ,เห็นไหมคะว่าการใช้วรรณยุในคำหนึ่งคำทำให้ความหมายเปลี่ยนไปจริงๆค่ะถ้าอย่างนั้นเด็กๆต้องผันวรรณยุด้วยความระมัดระวังนะคะวันนี้ คุณครูมีเทคนิคการผันวรรณยุกมาฝากค่ะให้เด็กๆชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้วแล้วหันฝ่ามือเข้าหาตนเองแบบนี้ค่ะเราจะให้นิ้วโป้งเป็นเสียงสามัญให้นิ้วชี้ของเราเป็นเสียงเอกเขียนแทนด้วยวรรณยุกต์เอก ให้นิ้วกลางเป็นเสียงโทเขียนแทนด้วยวรรณยุกโทให้นิ้วนางเป็นเสียงตรีเขียนแทนด้วยวรรณยุกตรีและให้นิ้วก้อยเป็นเสียงจัตาวาเขียนแทนด้วยวรรณยุกจัตาวาเอาละค่ะมาออกเสียงนับตามกันอีกครั้งนะคะสามัญเอกโท รีจัตาวาเรามาแทนเสียงวรรณยุกต์ด้วยคำว่าปากันนะคะคำว่าปาเป็นเสียงสามัญไม่มีรูปวรรณยุกต์เด็กๆช่วยกันผันคำว่าปานะคะปาปาป้าป้า,ปา,ปา อ่าเอาละค่ะเราลองเปลี่ยนคำว่าเราลองเปลี่ยนคำว่าปลาเป็นคำว่าจาดูนะคะจาจาจ้าจาจา,จาเก่งมากค่ะเด็กๆเ,เอาละค่ะเรามาเล่นเกมทดสอบความเข้าใจกันดีกว่านะคะเด็กๆก,กับคำถามชวนคิด ให้เด็กๆบอกเสียงวรรณยุกต์ให้ตรงกับคําที่คุณครูกําหนดให้มาตอบคําถามกันค่ะปาเขียนอยู่ในรูปของวรรณยุกต์อะไรคําว่าปาเขียนอยู่ในรูปของวรรณยุกต์เสียงอะไรคะเด็กๆตอบได้ไหมคะถ้าตอบไม่ได้ลองยกนิ้วขึ้นมา แล้วลองผ่านเสียงวรรณยุกต์ดูค่ะปาป้าป้าป้า,ปาคือเสียงอะไรคะเก่งมากค่ะคำว่าป้าคือเสียงตรีปาคำว่าปาเขียนอยู่ในรูปของวรรณยุกต์เสียงอะไรคะเด็กๆบอกคุณครูได้ไหมคะ ข้อนี้ง่ายมากเลยค่ะเก่งมากเลยค่ะคำว่าปลาคือเสียงสามัญปลาคำว่าปลาเขียนอยู่ในรูปของวรรณยุกต์เสียงอะไรคะเด็กๆถ้ายังคิดไม่ออกให้ยกนิ้วขึ้นมาแล้วลองผันคำว่าป่าดูค่ะป่าป่า คำว่าป่าคือวรรณยุกต์เสียงอะไรคะเก่งมากเลยค่ะเด็กๆคือเสียงเอกนั่นเองต่อมาคำว่าป่าคำว่าป่าเขียนอยู่ในรูปของวรรณยุกต์เสียงอะไรคะเด็กๆบอกคุณครูได้ไหมคะลองผันดูนะคะป่าป่าป่า ป้าป้าตอบคำถามของคุณครูได้หรือยังคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะคำว่าป้าคือเสียงจัตาวานั่นเองป้าคำนี้เขียนอยู่ในรูปของวรรณยุกต์เสียงอะไรคะเด็กๆลองผันดูนะคะแบบที่คุณครูพาทำค่ะข้อนี้ คุณครูจะไม่ผ่านให้ฟังแล้วนะคะเด็กๆตอบว่าอะไรนะคะตอบว่าเสียงเสียงโทรเก่งมากเลยค่ะเด็กๆปบมือเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเองด้วยนะคะตอบคำถามกันไปแล้วเรามาทบทวนความรู้อีกครั้งนะคะการผันวรนยุคผันได้ดังนี้ เสียงสามัญซึ่งเป็นเสียงปกติไม่มีรูปวรรณยุกต์เสียงเอกเขียนแทนด้วยวรรณยุกต์เอกเสียงโทเขียนแทนด้วยวรรณยุกต์โทเสียงตรีเขียนแทนด้วยวรรณยุกต์ตรีและเสียงจัตวาเข е ียนแทนด้วยวรรณยุกต์จัตวาค่ะ การผันวรรณยุกในภาษาไทยผันได้ดังนี้ปาป่าป้าป้าป๋าเก่งมากค่ะเด็กๆเด็กๆอย่าลืมนำความรู้ที่ได้เรียนไปในวันนี้กลับไปทบทวนด้วยการลองคิดดูสิว่า คำต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวันผันด้วยเสียงวรรณยุกต์ใดรับรองว่าเด็กๆจะต้องผันวรรณยุกต์ได้อย่างแม่นยำและถูกต้องอย่างแน่นอนค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้บทเรียนของคุณครูมีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในบทเรียนหน้าสวัสดีค่ะ